เวลาทำก็กด measure
อ๋อ
mode ให้เป็น on แล้วไปที่ item setup เพื่อจะเอาที่เราต้องการก็คืออะไรนะ นะ
ก็คือค่าทุกอย่างที่อยู่ในตารางที่เราเขาให้เราหาใช่ไหมครับ
ใช่ คือเราต้องเปิด measure มาดูก่อน แล้วก็ถึงจะปรับแรงดันพวกนี้ได้อะ
ครับ
ปรับเสร็จปุ๊บเนี่ยขึ้นตรงนี้
อ๋อ
น้องก็ต้องปรับไอ้ตัวแรงดันเนี่ยให้ตรงกับที่เขาต้องการอะเท่าไหร่
ครับตอนแรกก็ปรับเต็มเลยนะครับแล้วค่อยปรับ
ปรับแรงดันให้ตรงกับที่เขาต้องการคือยังไงอะครับผม
ก็คือโจทย์อาจจะกำหนดมาว่าเออนี่ให้แรงดันเท่านี้แรงดันเท่านี้กับกำลังเท่านี้
ครับ
อ๋อลืมเปิดอันนั้นเหรอ ให้มันเป็น100 โวลต์
เห็นปะ
อันนี้โวลต์ per div
น้องต้องปรับ max กับพวก frequency เนี่ยให้ตรงกับที่โจทย์เขากำหนดมา
อ๋อ อย่างโจทย์ของเราเป็น50 เฮิร์ตซ์อย่างงี้ใช่ไหมพี่
ก็คือเราปรับจากตรงนั้นเลยแล้วเราก็คิดค่าเลยป่ะครับ
มันต้องวัดด้วย
พี่
ปรับเป็นคูณเท่าไหร่
ให้ไอ้ต้นหาอย่างเดียวพอแล้ว
พอคูณหนึ่งใช่ไหม
ฮะ
คูณหนึ่งใช่ไหม
ปรับเป็นคูณ10 เวลาเมื่อกี้ถ้าเกิดปรับไอ้ volt per div ไม่ได้กด channel หนึ่งรอบหนึ่งแล้วปรับ
ครับ
มันจะได้ลักษณะนี้ต่อมาน้องต้องเปิดไอ้สเปกตรัมอ่ะเพื่อจดค่า
อันนี้คือตรงเลยเนี่ยพี่10
ใช่ ต่อมาต้องเปิดสเปกตรัมเพื่อจดค่ากด
สี่เหลี่ยม
เอ่อ กด match
ออน
ให้เป็น on แล้วก็ M1 setup เนี่ย
อันนี้
ให้เป็น over spectrum
ครับ
อ๋อคือในเครื่องนั้นก็จะเป็น PFM ใช่ไหมครับ
ใช่ พอปรับเสร็จแล้วก็ กด cursor ให้เป็น vertical แล้วก็ไอ้ตรงเนี้ยมันคือการกำหนดช่องที่เราต้องการจะวัด
ครับ
มันจะมีช่อง channel หนึ่งกับตรงไอ้เนี้ย
ครับ
เป็น FFT ก็คือเลือกเป็น match
ครับ
มันจะขึ้นเป็นความถี่กับแรงดัน RMS ของแต่ละ
ครับ
harmonic เราก็แค่วัด แล้วก็จดค่าแค่นั้น
วัดจากตรงไหนครับ
ใน harmonic ที่
วัดจากเครื่องนี้ใช่ไหมครับ
ใช่จากเครื่องนี้เลยเนี่ย ก็ กี่โวลต์นะ เอ้ย ที่จุดเท่าไหร่50เฮิร์ตซ์ให้ไปถึงเท่าไหร่
50 แล้วก็150
ใช่อาจ
ก็คือ50แล้วถ้าเราจะวัดต่อก็ขอโทษนะ
ก็ไป150เฮิร์ตซ์อ่าใช่
อ๋ออย่างนี้ แล้วเราก็จดค่า delta y delta x ไปตรงนี้เข้าไปในตาราง
เราไม่เราจดแค่ค่า y หนึ่ง
ครับ
แล้วก็เอาไปแปลงเป็น RMS ก็ take log อะ
อืม
เหมือนที่เราทำแลบสอง
แล้วตอนสอบจริงเขาจะเป็นยังไงให้อะเขาจะมีข้อมูลอะไรให้มั่งอะ
ปรับความถี่ตรงไหนถือดิไอ้
ไม่รู้อาจารย์ไม่ได้บอก
อันนี้สำหรับเครื่องนี้ก็จบแค่นี้ใช่ไหมครับพี่
เหี้ย ถือไม่ถนัด
ใช่ใช่ก็จบ
แต่มันจะยากตัวนี้ไงพี่
ไม่ใช่
ตัวเนี้ยยากกว่าวะกูรู้สึก
ก็ตัวนี้ยาก
มันแล้วแต่คนถนัดนะแต่พี่ไม่รู้ว่าอาจารย์เขาสอนไงเพราะเขาไม่ได้บอกพี่แต่ว่า ตอนที่พี่สอบอะ